ทอดกระทะไหม้เลยพี่น้อง ทอดปลาทูเลยนะพี่น้อง ปลาทูก็เข่งละยี่สิบห้าบาท ไฟแรงไปมั้งเนาะ ไฟท่าจะแรงไปแน่เนี่ย ถอยไฟสักหน่อยก็มันแรงไป เวลาเราไม่อยากให้ลุกก็ลุกเวลานั้นก็ไม่ลุก ถ้าค่อยไหม้แล้วพี่น้อง สวัสดีค่ะเหนือขอบคุณนะคะขอบคุณที่มาให้กำลังใจค่ะวันนี้ก็ป่นปลาทูค่ะ เมื่อกี้เจียวไข่แล้วทีนี้ก็ป่นปลาทูเมื่อกี้ทอดไข่เป็ด ผักลวกแล้วผักต้มเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณที่มาให้กำลังใจค่ะขอบคุณมากมายค่ะ ทอดปลาทู กี้ไฟมันลุกแรงเกินเจ๊ตุ่มก็เลยถอยไฟออก ขอบคุณค่ะขอบคุณมากมายนะคะเหนือขอบคุณค่ะ วันนี้ก็ป่นปลาทูผักลวก ไข่ทอด เมนูบ้านๆ เมนูบ้านๆค่ะเมนูบ้านๆ แล้วก็จะตำ ตำป่นค่ะ สาวค่อยอยู่ไหนล่ะ เราก็จะตำพริกป่นแล้วนะคะทีนี้ ป่นปลาทู ไหม้หรือเปล่าไหม้หรือเปล่า ไฟไฟแรงเกินแล้วมั้ง เดี๋ยวไหม้เดี๋ยวไหม้พี่น้องเดี๋ยวไหม้ ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะ ผมจะตำพริกก่อนค่ะพี่น้อง ตำพริกแกะหอมแกะกระเทียมตำก่อน ไหม้แล้ว ไหม้แล้วพี่น้องไหม้แล้ว เดี๋ยวจะตำพริกก่อนพี่น้อง เรียบร้อยแล้วปลาทูเรา ขอบคุณนะคะสี่ล้านดวงใจขอบคุณมากมาย ตำพริกก่อนเด้อพี่น้อง ตำพริกก่อนแล้วถึงจะแกะกระเทียม ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจค่ะขอบคุณที่แวะให้กำลังใจนะคะพี่น้อง ทักทายแล้วก็เว้นต่อได้เลยนะคะไม่ต้องเกรงใจนะคะพี่น้อง ขอบคุณน้ำใจไมตรีที่แวะมาให้กำลังใจนะคะ ตำพริกป่นปลาทูค่ะปลาทูก็ทอดแล้วเรียบร้อย ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลัง